สวัสดีครับอยู่ในช่อง CC เจ็ดเจ็ด นะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ กันยานะครับ ก็มาผมมาออกทริปนะครับ กับ Harley พระรามเก้านะครับ เป็นทริปทำบุญนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดก็เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ ว่าไปที่ไหนกันบ้างนะครับ พี่ต๋องครับเรามารวมตัวกันเยอะแยะเลย
ครับ
Harley
ครับ
จากศูนย์พระรามเก้าเนาะ
ครับผม
อ่ะแล้วคราวนี้เราจะไปไหนกันต่อครับพี่ก๋อง
โรงเรียนบ้านหนองชุมแสงไปบริจาคคอมพิวเตอร์ครับเพราะว่า
โอ้
เนื่องจากอ่าเป็นโครงการของเชฟเอ็กซ์ที่อยู่ทาง อ่าฮอกเมโทรเขาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ ก็เลย อ่าส่งบุญต่อมาทางฮอกทุกๆ chapter นะครับ
โอ
ให้มาร่วมทำบุญกันทีนี้เราพระรามเก้าก็ไปร่วมกันคราวที่แล้ว
้
เพื่อ ครั้งก่อนเชฟเอ็กซ์เขาเปิดเป็น อ่า food truck สำหรับจำหน่ายอาหารแล้วเอารายได้จากการจำหน่ายอาหารมาซื้อคอมพิวเตอร์ เพื่อมาให้ น้องๆที่โรงเรียนบ้านหนองชุมแสงนี่ครับ
ครับโอ้วันนี้ก็รถเยอะเลย
ก็ ครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปโรงเรียน
ก็มาถึงแล้วนะครับ จุดหมายปลายทางเรานะครับ ก็โรงเรียนที่จะมามอบ คอมพิวเตอร์นะครับ กิจกรรมวันนี้นะฮะ ก็มาถึงแล้วก็มีอาหารนะครับ ให้กินก่อนนะครับ เดินทางมาไกลครับ ก็จะมีนะครับผัดไทย ผัดกันสดๆเลยนะฮะ ครับราดหน้าด้วย
มอบแก่โรงเรียนบ้านหนองชุมแสงนะคะท้องถิ่นที่นี่เลยนะคะซึ่งซึ่ง ชุมชนแถวนี้ก็พร้อมที่จะร่วม
ก็เสร็จกิจกรรมแล้วนะครับพี่พี่ต๋อง
ครับผม อัธยาศัยตอนนี้ตามอัธยาศัย
อัธยาศัยนะ เราเรามาทำอะไรกันต่อเนี่ยตอนนี้
รับทาน มาคาเฟ่ครับผมนาคาเฟ่ครับเราดื่มกาแฟแก้ง่วงกันหน่อยแล้วก็
อ่า ได้กาแฟแก้ง่วง
เดี๋ยวจะกลับไปกรุงเทพก่อนจะกลับกรุงเทพครับผม
อ่า
ก็ <coughs> คาเฟ่เป็นริม ท้องนา
อ่ะก็จบทริปแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็เดินทางกลับกันนะครับ ก็พบกันใหม่ทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ